สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอาก่อนจะไปดูสูตรหวยฮะดูคำเตือนนะครับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ สิพาไปเบิง สูตรหวยตัวนี้นะครับ เด่น บนนะครับ สามตัวนะครับ เด่นบนสามตัวมาได้ประมาณสามสิบกว่างวดนะครับ อ่าเบิ่งงวดแรกกันเลยนะครับงวดแรก ศูนย์ เก้าแปด ออกหนึ่งเก้าหกงวดที่สอง หนึ่ง ศูนย์เก้า ออก แปดเจ็ดศูนย์ งวดต่อมา แปดเจ็ด หก ออก สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ มาเจ็ด งวดต่อมาสี่สามสองออกสี่ศูนย์ห้ามาสี่ งวดต่อมาสี่สามสองออก ห้าเก้าสี่นะครับ งวดต่อมาสาม ห้าสามสี่ห้าสี่สามออก ห้าแปดสามมาสองตัวนะครับงวดต่อมาห้าสี่สามออกสามสามสองนะครับ <coughs> โทษครับ งวดต่อมา เจ็ดหกห้าออกหกหกเก้านะครับมาสองตัวนะครับ งวดต่อมาหกห้าสี่ออก หนึ่งศูนย์หกนะครับ งวดต่อมาออก งวดต่อมาได้หนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้า ออก หนึ่ง ศูนย์หกนะครับ มาทั้งหนึ่งทั้งศูนย์งวดต่อมาหนึ่งศูนย์เก้าออก เจ็ดแปดเก้านะครับมาเก้างวดต่อมาเจ็ดหกห้าออกแปดศูนย์ห้า งวดนี้ ผิดนะครับ ผิดงวดเดียวนะครับผิด แล้วก็ งวดต่อมานะครับ ศูนย์เก้าแปดออกหนึ่งเก้าหก มาเก้างวดต่อมา หนึ่งศูนย์เก้าออกหนึ่งเก้ามาสองตัวงวดต่อมา ห้าสี่สาม ออกสี่หนึ่งหนึ่งมาสี่งวดต่อมา สี่สามสอง มาสี่นะครับสี่หนึ่งเจ็ดงวดต่อมาสี่สามสองออกห้า หกห้าสองนะครับ เอองวดนี้ก็ งวดนี้ก็ผิดครับแต่ว่าถ้าถ้าเดินแต้มหนึ่งถือนะครับแต่สี่ตัวแต่ว่าบ่เดินนะครับ อาจารย์นครเพ็ญบ่เดินนะครับ อ่า งวดต่อมาแปดเจ็ดหก ออก เก้าศูนย์เจ็ดงวดต่อมาออก งวดต่อมาเก้าแปดเจ็ดออกเก้าศูนย์หก งวดต่อมาเก้าแปดเจ็ดออก ศูนย์หนึ่งเก้างวดต่อมาออกศูนย์ เก้าแปดออกเก้าศูนย์สามมาสองตัวงวดต่อมาออก ได้ เก้าแปดเจ็ดออกสองเจ็ดสองงวดต่อมาออก สอง ได้สองหนึ่งศูนย์ ออกแปดเจ็ดสองมาสองงวดต่อมาแปดเจ็ดหกได้หก ศูนย์ห้ามาหกงวดต่อมาหกห้าสี่ออก ห้าสามศูนย์งวดต่อมา งวดก้อนนี่ครับได้ ห้า สี่ สามนะครับ ออก ถึงสามตัวนะครับ แล้วก็งวดต่อมา งวดที่จะถึงสี่สามสองนะครับ ออกอะไรครับแต่ว่าทางอาจารย์นครเพ็ญนี่เด่นไว้คือ เลขสามนะครับอาจารย์นครเพ็ญ แต่ว่ามีสูตรหนึ่งนะครับ <coughs> สูตรนี้แต่ว่าอาจารย์นครเพ็ญยังเลี่ยงบ่ทันได้แล้วนะครับ ก็ คือสูตร สูตรนี้นะครับ ถ้าจะจับใส่สูตรนี้นะครับ งวดเมื่อกี้นี่งวดเมื่อกี้ไม่ใช่งวดงวดเมื่อกี้นี่ก็มาอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวสิคำนวณให้เบิ่งนะงวดเมื่อกี้นี่ งวดงวดที่ออกสี่สาม งวดที่ออกสี่สามอ่า หนึ่งบวกสามหก งวดอ่าอันนั้นครับได้ หก เจ็ด ห้านะครับ นี่ครับงวดงวดงวดอ่า อืม หนึ่ง บวก สี่ หนึ่ง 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 ห้าอ๋อ ได้ห้าครับ ตัวนี้นะครับได้ห้านะครับ ห้า หก สี่ครับ นี่ครับ งวดนี้ งวดนี้ได้ สี่ ห้า หกนะครับ ครับตัวนี้นะครับเบิ้งให้ดีครับ ครับตัวนี้นะครับ ครับตัวนี้นะครับ สูตรนี้ได้ สี่ กับห้า นี่ครับ สูตรนี้ได้ห้าสี่สามนะครับ ออก สีจับคู่ได้บอนะครับนี่ครับ จะจับคู่ได้ไหม นี่ครับ คนละสูตรนะครับแต่ว่า งวดงวดที่ออก สี่ห้าสามหกสูตรนี้ได้สี่ห้าสามมาสูตรนี้ได้สี่ห้าหกนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ถ้าจับคู่ก็คืออยู่ตัวนี้นะครับเนี่ยถ้าจับคู่มันจะเข่าบอนะครับ ถ้าจับคู่ก็คือ ถ้าจับคู่ อ่าอันนี้ อันนี้สี่ สี่สามสอง อันนี้ สี่สามสองอันนี้ หกเจ็ดแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สามหก สามเจ็ด สามแปด สองหก สองเจ็ด สองแปดถ้าจับคู่เข่านะครับถ้าบ่เป็นตัวชนครับ ถ้าชน งวดนี้ถ้าชนก็คือชนอ่า มันบ่ชนครับมันเป็นคนละโตนะครับมันบ่ชนนะครับนี่ส่วนมากมันสิชนสิจับเข่าคู่กันนะครับ งวดนี้บ่ชนคือจับคู่ จับคู่ถ้าเลข ถ้าเป็นเลขบนของ ไออาจารย์นครเพ็ญนะครับก็คือมีตัว สามเจ็ดนี่ครับ สามเจ็ด สามเจ็ด อ่า มีสามเจ็ดแล้วก็สี่ สี่สี่นี่ มี สามเจ็ดตัวเดียวนะครับถ้าในสูตรนี้นะครับ ถ้าบ่เขาเลขวิ่งก็คือเข่าคู่นี่ครับสามเจ็ด อันนี้เป็นของอาจารย์นครเพ็ญที่ชอบส่วนตัวนะครับ ชอบส่วนตัว ถ้าเป็นสูตรนี้นะครับ แต่ว่าสูตรสูตรที่จับคู่ที่เอาให้เบิ้งนี่คือว่าผมเฮ็ดยังบ่แล้วนะครับอาจารย์นครเพ็ญเฮ็ดยังบ่แล้วครับกำลังไล่สูตรอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้มีไว้จะโดนแล้วนะครับคือว่าได้ สี่สามสองนี่ นี่ครับอันนี้คือคือได้จะโดนแล้วนะครับสามสิบกว่างวดนะครับนี่ครับ อ่า สี่สามสอง เอาท้ายนี่ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไปเซียนน้องไม้นะครับ ช่องน้องไม้นะครับท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ ให้เบิ้งนะครับ นี่คือถ้าเป็นในสูตรนี้นะครับ ก็คือฟันตัว ตัวใดนะครับ กับเบิ้งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าชุดนะครับก็ตัดออกนะครับ อันนี้คือว่า ถ้าเป็นไปตามอาจารย์นครเพ็ญนะครับ ก็คือ ถ้ามาสองกับ สองเจ็ดนะครับ สองหกไปจังซั่นล่ะครับ ตัวร่องไป แต่ว่าอาจารย์นครเพ็ญมักก็คือมักตัวเดียว สามเจ็ดตัวรอง สี่เจ็ด นี่แหละครับ เอาท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอกราบสวัสดีครับ